พูดอย่างตรรกะหรือลอจิกก็ว่ามันหยุด ความอยากหรือความหวังเสีย เพราะมันไปถึงที่สุดแห่งความอยากและความหวัง นี่คือเป้าหมายแห่งชีวิต อยู่ด้วยความอยากอยู่ด้วยความหวังมันก็ทนทรมานด้วยความอยากและความหวัง หยุดความอยากและความหวัง เสียมันก็จบเรื่อง ถ้าอยากหรือหวังก็เกิดยึดมั่นถือมั่นก็ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องสงสัยไม่มีทางช่วย การที่ท่านทั้งหลายสนใจคำว่าเป้าหมายแห่งชีวิต จะมาอธิบายตามหลักธรรมะในพระพุทธศาสนามันก็มีแต่อย่างนี้มันไม่มีอย่างอื่น จะชอบหรือไม่ชอบ ก็เป็นอิสระที่จะตัดสินเอาเองจะเลือกเอาเอง ถ้ายังมีอย่างอื่น ดีกว่าก็เอาแต่ขอให้มันดีกว่าจริง อย่าให้มันดีกว่าหลอก เดี๋ยวนี้เรายืนยันว่า พระนิพพานนี่เป็นสิ่งสูงสุดเป็นธรรมะสูงสุดเป็นบรมธรรม ไม่มีอะไรสูงสุดกว่านี้ นี่เองถือเป็นเป้าหมายแห่งชีวิต คือสิ้นสุดแห่งกิเลสและความทุกข์ เย็นเพราะไม่มีความร้อนอันจะเกิดจากกิเลสและความทุกข์ ชีวิตนี้เย็นอยู่ด้วยความเย็น ชนิดที่ไม่เปลี่ยนแปลงเรียกว่าเย็นนิรันดร เมื่อชีวิตเข้าถึงความเย็นนิรันดร ชีวิตนั้นก็พลอยเป็นนิรันดรไปด้วย เรียกว่าเข้าถึงอมตะธรรม คือความไม่ตาย เข้าถึงความไม่ตายนั่นคือเป้าหมายแห่งชีวิต เมื่อเข้าใจตัวชีวิตปลายทางของชีวิต การเดินวิธีเดินแห่งชีวิตพอสมควรแล้ว ก็ขอให้เอาไปจับกับชีวิตจริงๆของท่านเองแต่ละคนละคน ตามเรื่องราวของตนของตน ในชีวิตประจำวัน ให้กำจัดความทุกข์ความร้อน ออกไปเสียได้เรื่อยๆไปในชีวิตประจำวันกว่าจะหมดเกลี้ยง ก็อยู่ในความเย็น บางคนจะเห็นว่าเหลือวิสัย เหลือวิสัยป่วยการ ไม่เอาแล้วเอาไปตามบุญตามกรรมดีกว่าอย่างนี้จะโดยมาก มันก็ไม่ต้องพบปะกันกับเรื่อง สูงสุด ในพระพุทธศาสนาหรือเรื่องธรรมะนิพพานความเป็นนิพพาน ความที่จิตเข้าถึงความเย็น เป็น ภาวะสูงสุดเป็นพระนิพพานเป็นสิ่งสูงสุด ของมนุษย์ หรือของอะไรก็ทั้งหมดก็ได้ สูงสุดอยู่ที่ไม่มี กระทบกระทั่งให้เดือดร้อน วิธีปฏิบัติ เกี่ยวกับการ ถึงเป้าหมายแห่งชีวิตก็ควรจะพูดกันบ้างช่วงเวลาที่เหลืออยู่ คอยทุกๆวันเนี่ยอยู่ ด้วยสติสัมปชัญญะ ถ้ามันเป็นความทุกข์ร้อนเกิดขึ้นมาก็ให้มองเห็นเป็นความทุกข์เป็นกิเลสเป็นสิ่งไม่พึงปรารถนา แล้วก็ชิมความร้อน แห่งความทุกข์หรือกิเลสนั่นให้ รู้รสให้ดีแล้วเมื่อเกิดความไม่พอใจอยากจะกำจัดเสีย ก็พยายามมองลึกเข้าไป ข้างใต้ของมันให้พบสาเหตุของมัน มาจากความโง่ต้นเหตุคือความโง่ไปหลง เมื่อมีอะไรมาเกี่ยวข้องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเอง เมื่อมีอะไรมาเกี่ยวข้องแล้วมันโง่แล้วมันก็ไปหลงรักหลงเกลียด ซึ่งล้วนแต่เกิดกิเลสทุกฝ่าย ถ้ามันรู้จริงมันไม่หลงรักหลงเกลียดมันรู้แต่ว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับมัน ถ้าต้องทำอย่างไรกับมันก็ทำ ถ้าไม่ต้องทำอย่างไรกับมันก็ไม่ต้องทำ อย่างนี้ไม่โง่แล้วก็ไม่ไปหลงรักไม่ไปหลงเกลียดกิเลสก็เกิดไม่ได้ นั่นเราอยู่ในโลกนี้โดยไม่ต้องเกิดกิเลสและความทุกข์ได้เพราะ ปฏิบัติอย่างนี้ อย่าโง่เมื่อมีอะไรมากระทบ ทางตาสวยไม่สวยทางหูเพราะไม่เพราะทางจมูกหอมหรือเหม็น ทางลิ้นอร่อยหรือไม่อร่อยทางผิวหนังนิ่มนวลหรือกระด้าง ทางจิตน่ายินดีหรือไม่น่ายินดีเนี่ยมันหกทาง อย่าโง่เมื่อมีอะไรมากระทบ ที่ อวัยวะทั้งหกนั้น ฉลาดทันเวลา แล้วก็ไม่ยินดียินร้ายไม่ยินดีหรือยินร้าย แล้วมันก็ไม่เกิดกิเลสแล้วมันก็ไม่ร้อนมันก็จะเป็นนิพพานโดยอัตโนมัติ ถ้าใครทำได้ควบคุมได้จะมีพระนิพพานอยู่โดยอัตโนมัติ เพราะว่าเรื่องทั้งหลายที่มันจะเกิดเนี่ยมันมีแต่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทาง จิตใจเองเท่านั้นแหละ ถ้าประพฤติปฏิบัติถูกต้องในทั้งหกทางนี้แล้วมันไม่เกิดกิเลสไม่เกิดความทุกข์ นั้นฝึกฝนให้สติปัญญาให้เพียงพอฝึกฝนสติให้รวดเร็วว่องไว ในการที่จะเอาปัญญาไม่ทันเวลาอย่าโง่เมื่อ เกี่ยวข้องกันกับไอ้สิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีเท่านี้ อย่าโง่เมื่อมีสิ่งมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะว่าเรามีสติเพียงพอมีปัญญาเพียงพอมันก็ไม่โง่เมื่อมีอะไรมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่เดี๋ยวนี้เรามันชอบความอร่อยชอบความยินดี บางทีเราก็ชอบความยินร้ายซะด้วยนะชอบโทสะชอบบันดาลโทสะสนุกไปเลยนี่มันก็ทำไม่ได้ นี่เรียกว่าอวิชชาหรือความโง่ ที่ทำให้เรามันเป็นหลงรักพอใจในสิ่งซึ่งเป็นต้นเหตุ แห่งกิเลสและความทุกข์ อย่างนี้ไกลพระนิพพานมาก เรียกว่าอยู่คนละฝั่ง ฝั่งสมุทรเลย ถ้าสมัครเอาละเราจะมีชีวิตอยู่อย่างเย็นนี่ ก็ระวังอย่างนี้อย่างโง่เมื่อมีอะไรมากระทบ